ท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมเห็นเหมือนที่ผมเห็นหรือเปล่าฮะระหว่างที่ผมกำลังหาข้อมูลเกี่ยวกับ Google Map เนี่ยผมก็เจอกับเจ้าสิ่งนี้ รูปร่างมันเหมือนกับงูยักษ์อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับแล้วก็มีพิกัดมาให้ด้วยนะฮะตามข้อมูลที่ผมลองสืบค้นดูเนี่ยท่านผู้ชมอันนี้เป็นพิกัดล่าสุดที่มีการค้นพบเลยนะฮะค้นพบเมื่อประมาณกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเองนะฮะ เราลองก๊อปพิกัดมาใส่นะครับพิกัดที่มันอยู่หน้าภาพเมื่อสักครู่นี้ไปดูกันเลยฮะ ว่ามันมีจริงไหม ตรงนี้ผมบอกเฮ้ยท่านผู้ชมมีจริงด้วยวะ ดูสิ รูปร่างมันนะครับคล้ายกับงูนะครับที่เลื้อยออกมาจากโพรงสีดำตรงนี้ขึ้นมาตรงนี้แล้วนี่คือหัวของมันแล้วมันพยายามจะเลื้อยขึ้นบกอะไรแบบนี้นะครับซึ่งดูแล้วน่าขนลุกมากเลยนะฮะซึ่งถ้าเกิดเราคิดว่ามันเป็นเพียงแค่เนินทรายธรรมดานะครับมันก็เป็นเนินทรายที่มีรูปร่างที่แปลกประหลาดมากเลยฮะตรงนี้แค่เนินทรายอะไรแบบนี้นะครับถามว่าความเป็นไปได้มันเป็นไปได้ไหมเป็นไปได้นะครับและคิดว่ามันเป็นสัตว์ประหลาดได้ไหมก็เป็นไปได้เช่นกันนะครับ ดูสิตรงนี้มันเป็นดำๆเหมือนมันกำลังมุดขึ้นมาจากใต้ดินแล้วกำลังจะ ขึ้นบกอะไรแบบนี้นะครับเราลงไปดูได้ไหม ลงไปดูอะไรไม่ได้เลยนะครับที่นี่นะฮะตั้งอยู่ที่ประเทศ รัสเซียนะฮะ ตั้งอยู่ตรงมุมตรงนี้เลยฮะเฮ้ยท่านผู้ชม อยู่ใกล้กับเกาะตรงนี้ด้วยใครดูพิกัดลึกลับ EP ที่แล้วเนี่ยจะรู้จัก เกาะไดอามิดนะครับที่2เกาะเนี่ยนะครับห่างกัน21ชั่วโมงเป็นอย่างดีเลยนะครับใครที่ยังไม่ได้ไปดูก็สามารถกลับไปดู EP ที่แล้วได้นะครับและ พิกัดวันนี้นะครับก็อยู่ใกล้มากๆอยู่ตรงนี้เลย นะฮะดูดิ ซึ่งความน่าขนลุกของมันก็คือมันมีความ โค้งที่น่าขนลุกอยู่พอสมควรเลยนะครับ ซึ่งเราไม่มีข้อมูลใดๆทั้งสิ้นเลยแต่เดี๋ยวเราลองไปย้อนเวลาดูใน Google Earth Pro ดีกว่านะครับ โอเคเราอยู่กันใน Google Earth Pro แล้วนะครับเราก็ไปกันที่พิกัดที่ เราได้มาเลยนะครับไปดูกันฮะ ไปดูกันว่าเราสามารถย้อนเวลาแล้วเราจะเจออะไรหรือเปล่านะครับ ลองซูมลงไปเราก็จะเจอกับเจ้าสิ่งนี้จริงๆด้วยฮะ โอเคมาลองย้อนเวลากันฮะตอนนี้ภาพนี้ครับถูกถ่ายเมื่อปี 2016 แล้วนะครับแต่เหมือนจะมีคนเพิ่งสังเกตเห็นอะไรแบบนี้นะครับเราย้อนกลับไปในปี 1985 ไม่มีความเป็นเนินทรายอะไรอยู่ตรงนี้เลยเมื่อปี 1985 นะครับ และปี 2016 มันก็โผล่ขึ้นมาทันที เราลองซูมขึ้นมาหน่อยตรงนี้เรายังพอเห็นอยู่นะครับ มัน20 ภาพมันถูกถ่ายแค่ปีเดียวท่านผู้ชมมันเลยไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลง อันนี้ปี 2013 ไม่มีร่องรอยของเนินทราย 2016 ดูดิ แทบไม่มีร่องรอยเลยนะครับ อันนี้ก็น่าแปลกนะครับที่มันไม่มีร่องรอยเลยจนปี 2016 เนี่ยที่มีรูปร่างแบบนี้โผล่ขึ้นมานะครับ ก็เป็นอันที่แปลกนะพิกัดลึกลับในวันนี้นะครับก็ไม่ได้มี เรื่องราวนะครับหรือข้อมูลอะไรมากมายมีเพียงแต่ภาพนี้เท่านั้นที่ให้เราได้ถกเถียงกัน ซึ่งในอดีตเนี่ยที่พอเป็นไปได้อาจจะเป็น งูยักษ์โบอาก็ได้นะครับที่มีขนาดความใหญ่ที่ใหญ่มากๆซึ่งก่อนหน้านี้นะครับก็มี โครงกระดูกงูยักษ์ที่เป็นการจำลองขึ้นมานะครับ ที่มีลักษณะแบบตัวประมาณนี้เลยนะครับความยาวอะไรประมาณนี้เลยเนอะ พูดถึงความยาวเนี่ยผมสงสัยมันยาวเท่าไหร่ฮะ มาดูที่ Google Earth Pro อีกรอบหนึ่งฮะลืมวัดนะครับขอวัดหน่อยว่าความยาวมันเท่าไหร่นะครับผมจะวัดจากตรงนี้ถึงตรงนี้เลยนะครับ ความยาวตรงนี้530 เมตรความยาวครึ่งกิโลนะครับแต่ถ้าเกิดเราจะวัดตามความยาวจริงๆของมันนะครับ นี่ฮะ เราจะวัดตามความยาวของมันจริงๆให้มันสามารถเลี้ยวโค้งมาด้วย แบบนี้ แบบนี้แบบนี้แบบนี้ ความยาวของมันนะครับจะอยู่ที่631 เมตรนะฮะ จากข้อมูลที่ได้มาจากการวัดโดย Google Earth Pro นะครับและไม่รู้ว่าถ้าเกิดมันเป็นงูยักษ์จริงๆเนี่ยมันจะลึกลงไปใต้ดินตรงนี้อีกขนาดไหนนะครับท่านผู้ชมนะครับคิดว่าเจ้าพิกัดตรงนี้นะครับมันคือเนินทรายธรรมดาหรือว่ามันเป็นงูยักษ์จริงๆก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะคลิปวันนี้สั้นนิดนึงเนื่องจากไม่มีข้อมูลใดๆเลยนะครับมีเพียงแค่ภาพให้ท่านผู้ชมดูเท่านั้นใครชื่นชอบรายการนี้ก็สามารถสนับสนุนง่ายๆเพียงกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งและอย่าลืมกดรับการแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะครับยังไงนะท่านผู้ชมผมรบกวนท่านผู้ชมกดไลค์กันคนละเล็กคนละน้อยนะครับคนละ1ไลค์ก็เพียงพอแล้วนะครับเพราะว่าการกดไลค์เนี่ยนะครับมันจะทำให้ YouTube นะครับประมวลผลว่าคลิปของเรานะครับมีความน่าสนใจขนาดไหนและเมื่อท่านผู้ชมกดไลค์กันเยอะๆเนี่ยก็จะมีผู้คนใหม่ๆนะครับเข้ามาร่วมการเดินทางกับพิกัดลึกลับของเราเพิ่มขึ้นอีกนะครับยังไงก็รบกวนกันด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณมากๆเลยที่ติดตามกันมาเสมอเลยรายการพิกัดลึกลับในสัปดาห์หน้าจะเป็นเรื่องราวอะไรสามารถติดตามกันได้เลยไว้เจอกันคลิปหน้ากราบสวัสดีครับ